กลับมาอีกแล้ววันนี้เปิดคลิปในบรรยากาศที่ต่างออกไป ตอนนี้เราอยู่ในห้องพักแพทย์ของวอร์ดอายุรกรรมนั่นเอง ถามว่ามาทำไมนั้น
G C on the track, boy.
ก็ตอนนี้เราอยู่ในห้องพักแพทย์ของวอร์ดอายุรกรรมนั่นเอง ถามว่าเสี่ยงโควิดไหม เสี่ยงมาก แต่ว่าเราก็ป้องกันตัวเองนะ ใส่แมสสองชั้นบวกกับ face shield ก็ถามว่าเรามาทำอะไร ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งพรุ่งนี้เราจะมี elective เพราะฉะนั้นคลิปนี้ทั้งหมดเราจะพาทุกคนไปตามติดชีวิตนักศึกษาแพทย์ที่มา elective นั่นเอง elective คืออะไรนั้น elective ก็คือเหมือนการไปฝึกงานหรือไปดูงานเก็บประสบการณ์ไปเรียนรู้ในสาขาที่เราสนใจที่จะเรียนหรือว่าเราแค่อยากจะไปเรียนรู้เพิ่มเติมนั่นเอง ก็เรามารับเคสก่อนเพื่อที่เราจะได้รู้ว่ามีผู้ป่วยเคสอะไรบ้าง เขามาด้วยอะไรบ้าง เขาได้ทำการรักษาอะไรไปบ้าง แล้วก็รวมถึงประวัติก่อนหน้าที่เขาจะมารับการรักษานั่นเอง กลับมาบ้านแล้ว ก็หลังจากเนี้ยเราก็จะมาสรุปทุกอย่างที่เราได้ไปรับเคสมาที่โรงพยาบาลอีกทีนึง แล้วก็อ่านหนังสือตามเรื่องนั้นๆ เผื่อว่าอาจารย์จะซอยอะไรเราแล้วเราก็จะตอบได้แบบมีความรู้ ก็นอกจากนั้นแล้วอาจารย์ก็ได้ให้การบ้านเรามาว่าให้ไปหาคลื่นไฟฟ้าหัวใจมา ห้า เคส ให้อ่านมาก่อนแล้ว เดี๋ยวจะไปอ่านพร้อมอาจารย์ก็ทุกๆวันเราก็จะต้องเตรียม ห้า เคสเพื่อไปอ่านกับอาจารย์นั่นเองเป็นฝึกอ่าน เพื่อที่เราจะได้อ่านเป็น เพราะว่ามันยากมากเลย มีคนนอนไม่หลับหนึ่ง คือตื่นเต้น สวัสดีทุกคนก็เราก็มาอยู่ที่หอกันอีกแล้ว ก็ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่ง ก็อาจารย์นัดเราสิบโมง เพราะฉะนั้นเราจะทำการอ่านหนังสืออีกเล็กน้อยให้ทัน เพราะตอนนี้ไม่ทันแล้ว แล้วก็ไปดูคนไข้ว่ามีคนไข้ใหม่ไหม เสร็จแล้วก็จะไปราวบอร์ดพร้อมอาจารย์นั่นเอง ลืมไปว่าต้องมาฉีดวัคซีนโควิดก่อน คนเยอะมาก ฉีดครบสองเข็มแล้วครับ ก็หลังจากฉีดวัคซีนเราก็รีบไปเล่ากับอาจารย์เสร็จแล้ว เราก็ไปส่งการบ้านตรวจการบ้านกันจ้า ทุกคน ให้ทายว่าวันนี้เป็นยังไง ตอบไม่ได้เลย ที่เราอ่านมาก็คือว่า จบ แบบ ตุเย สำหรับคืนนี้ยังอีกยาวไกล
เพราะว่าวันนี้เราไปฉีดวัคซีนโควิดเข็มที่สองมานะคะ ก็เป็นวัคซีนของ AstraZeneca จำได้ว่าครั้งแรกที่ฉีดไปเนี่ยก็คือหนักหนักอยู่พอสมควร ก็คือหลังฉีดกลับมาบ้านปุ๊บก็คือหลับทันทีไข้ขึ้นสูงเลยแหละ คือไม่ได้วัดแต่ว่ารู้ว่าสูงเพราะว่าแบบหนาวสั่นเหงื่อออกแล้วแบบมีหายใจไม่ค่อยออกด้วยทานยาพาราไปแล้วก็ไม่ค่อยช่วยไข้ลดเท่าไหร่แล้วก็นอนกลางคืนไม่ค่อยหลับเลยแหละ ก็ตื่นเช้ามาก็ไข้ลดลงแต่ก็ยังมีตัวลมๆอยู่ ส่วนไข้เนี่ยมันก็หาย หายแบบสองวันหาย แต่ว่าวันที่เหลือประมาณห้าวัน เป็นประมาณห้าวันเนี่ยก็คือมีปวดเมื่อยทั้งตัวเลยแหละ ก็ประมาณนั้น ส่วนณตอนนี้ก็รู้สึกตัวลมๆเล็กน้อยมีปวดเมื่อยตามตัวนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าก็หวังว่าคงจะไม่ได้แย่ขนาดนั้น
เพราะว่าคืนนี้เรายังคงต้องมีอะไรทำอีกมากมายเลยทีเดียว เพราะว่าเนื่องจากวันนี้ค่อนข้างซีเวียเราตอบอะไรไม่ค่อยได้เลยต้องกลับมานั่งอ่านหนังสือทบทวนต่างๆ บวกกับเตรียมแบบฝึกหัดทำเพื่อไปส่งอาจารย์ในวันพรุ่งนี้ด้วย ก็ คืนนี้ยังคงอีกยาวไกล ไม่รู้ว่าจะได้นอนกี่โมง แต่ว่าก็จะพยายามทำให้เสร็จเร็วๆ เพื่อที่เราจะได้ไปนอนพัก ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีหนึ่งสิบห้า เราก็ยังอ่านไม่จบแต่ว่าจะไปนอนแล้วไม่ไหวแล้ว ค่อยพรุ่งนี้เช้าจะตื่นมาทำ Good morning ก็ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเราตื่น ตีห้าครึ่งก็นอนไปประมาณสามชั่วโมงดูสิตาแบบว่า ไม่ไหวละ อ่ะยังไม่จบจ้าก็โอเคไม่เป็นไรเราก็จะทำเต็มที่ มั้ง ไป โรงพยาบาลกัน วันนี้ก็มีออกตรวจ โอ พี ดี เช้ากับอาจารย์ ไปกินข้าวที่ เซเว่น อีเลฟเว่น again ทุกคนก็คือเราต้องรีบกินมากๆ เพราะว่าตอนนี้เวลาเที่ยงสี่สิบแล้วเราก็ต้องนั่งทำการบ้าน อี เค จี ให้เสร็จ แล้วก็มีเอ่อเราพร้อมอาจารย์อีกบ่ายโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นเอ่อใดๆก็คือไม่ทันเลย เราเพิ่งเลิกจากการตรวจ โอ พี ดี ก็คือตรวจผู้ป่วยนอกประมาณเที่ยงครึ่ง ตุยจ้า ขอรีบไปกินแป๊บ แล้วก็เดี๋ยวจะมาถ่ายต่อนะจ๊ะ จบแล้วกับวันที่สองของการ elective cardio วันนี้รู้สึกว่าแบบแฮปปี้กว่าเมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวานคือแบบว่าเข้าไปโดยแบบ blank อะคือคือเราอ่านมานะ แต่ว่าแค่แบบมันนึกไม่ได้อะคือนึกคำตอบไม่ออก คือวันนี้ก็ใช่ว่าจะแบบตอบได้ทุกคำถาม แต่ว่าก็ตอบได้มากกว่าวันแรก ก็แฮปปี้จ้ะ
twenty more counts. Keep it going. One, two, right, left. The back of the arm should be burning. Keep it going.
Is it loud enough? 'Cause my body,
You got ten.
I made no promises. I can't do golden rings.
Right,
Your iPhone camera flashing.
left.
Please step back, it's my style, you're cramping. You here for long, oh no, I'm just passing. Do you wanna drink?
Saddle, four, three, two, one.
Nah, thanks for asking.
Go. Right there.
Ooh, nah, yeah. Don't act like
เสร็จแล้ว สี่สิบห้า นาทีของการออกกำลังกายเหนื่อยมาก สวัสดีจ้า ก็วันนี้เราก็จะไปออก เรียกว่าอะไรอะ ไปออกตรวจคล้ายๆผู้ป่วยนอก แต่ว่าวันนี้จะไปทำแบบว่าอัลตราซาวด์หัวใจกันช่วงเช้านี้ บ่ายก็คงจะลาวอร์ดเหมือนเดิม ก็เนื่องจากยังไม่มีเคสก็เลยจะไป round ward กันก่อน
ระหว่างนี้ก็กินยาไปก่อน อืม
อ๋อวันนี้ไม่ได้เลยครับ
เดี๋ยววันนี้เลยเหรอ
ครับผม
มันเพิ่งวันที่สามเองนะ
ส่งการบ้าน นี่คือข้าวเที่ยงฟรี ขอบคุณค่ะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง ก็คือเช้าเนี้ยจริงๆแบบคนไข้ที่จะต้องไปทำเอโคเนาะไม่ได้มาเราก็เลยไปราวกับอาจารย์แทนบวกกับว่ามันไม่ได้มีอะไรก็เลยแบบว่าทำการบ้านกันส่งงานเรื่องอ่าน อี เค จี ก็บ่ายนี้จริงๆไม่มีอะไรเพราะอาจารย์ออก โอ พี ดี ที่แบบอยู่เวรอะนะ ก็จริงๆเขาบอกว่าเราไม่ต้องไปก็ได้แต่คือเรากลับบ้านไปเราก็ไม่ได้ทำอะไรอะเราแบบ ไม่รู้ดิ ไปออกดีไหม หรือว่ากลับบ้านดี วันนี้ก็จบแล้วอาจารย์กับพี่พยาบาลบอกว่าเราทำให้อาจารย์เย็น อยากจะบอกว่าอาจารย์คะหนูยินดีไปนั่งกับอาจารย์ที่ โอ พี ดี เพื่อให้ดวงอาจารย์เย็นนะคะ เนื่องจากเมื่อเช้าตื่นเช้ามาก เราก็เลยนอนงีบไปแป๊บนึงตอนนี้แปดโมงแล้ว แล้วก็มานั่งปั่นการบ้านอ่าน อี เค จี นะจ๊ะ อาจารย์นัดจะสิบโมง ตอนนี้แปดโมงก็เรายังมีเวลา ทุกคนเราง่วงมากเลย ก็ต้องทำให้ อืม มา ทำกัน มาทำด้วยกัน เนื่องจากอาจารย์นัดสิบโมงเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปลาวก่อนดูว่ามีคนไข้ใหม่อะไรบ้าง ไม่ทันแล้ว
สองทุ่มวันนี้เลยเหรอ
ใช่เพราะว่ามันส่งเมื่อคืน
นานมาก
แปดโมงเช้าวันนี้
เมื่อวานก็ออกสองเมื่อวานก็ออกทุ่มครึ่ง
อย่างเร็วก็น่าจะประมาณทุ่มครึ่งสอง
นี่ว่าฟิล์มมันดูไม่ typical สำหรับ heart failure เท่าไหร่นะ
หรืออาจจะมี component อื่นมี infection มาด้วย
ซี บี ซี
ซี บี ซี อ่ะ white cell อ่ะหมื่นเจ็ด
อาจารย์ให้ก่อนที่จะจบ elective อาจารย์น่ารัก
โอ้ my god อาจารย์น่ารักมาก
สวัสดีข้าว elective เป็นไงคะ
สนุกมาก มากมากมาก
เพื่อน elective เด็ก แล้ว วันสุดท้ายแล้วออก โอ พี ดี เช้าแล้วก็บ่ายไปลาว
ไม่รู้มี pulmonary hypertension ไหม ก็ไม่น่ามีนะ สองกว่าอยู่เลยอะยังไล่ได้อีกไหมอะ ขึ้นเท่าไหร่อะ เอ เค ไอ อะ
หนึ่งศูนย์จุดเจ็ดมาเป็นหนึ่งจุดสามแปดแล้ว